วันนี้เบลมาอัปเดตรถแต่งนะคะของลูกค้านะคะของเบลนะคุณพี่เกียมแล้วก็คุณพี่ชัยนั่นเองนะคะคันนี้นะเป็น Everest นะคะรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็คค่ะเอามาแต่งจัดเต็มมากๆนะคะแต่งเต็มแบบนี้เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานแล้วก็ได้รถที่ทรงหล่อถูกใจด้วยนะคะเดี๋ยวเบลจะพาดูของแต่งกันก่อนเลยนะว่าคันนี้เนี่ยมีแต่งอะไรกันบ้างค่ะนี่เดี๋ยวดูว่าชุดแต่งเนี่ยที่กองกันอยู่ตรงนี้นะมีอะไรบ้างนะจากด้านล่างนะคะอันนี้ด้านล่างเนี่ยเราจะมีในส่วนของตัวชุดช่วงล่างก็คือตัวโช้คนะเป็นโช้ค Profender นะคะรุ่นท็อปสุดเลยก็คือ OEM 2.5 ค่ะมาพร้อมกับ sub tank แล้วก็สปริงด้านหน้าด้านหลังนะคะชุดเบรกค่ะชุดเบรกคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดเช่นเดียวกัน 21Z ค่ะ ตัวปั๊มเนี่ยลูกค้าเลือกเลยนะบอกว่าอยากได้สีส้มค่ะนี่เบลก็จัดให้นะคะในส่วนของตัวชุดเบรกอันนี้นะคะรุ่น 21Z เนี่ยจะได้เป็นจานขนาดใหญ่410 มิลด้านหน้าค่ะด้านหลังขนาด400นะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยในส่วนของตัวฮับเนี่ย สามารถเลือกทำสีได้ค่ะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนั่นเองนะคะเช่นเดียวกันนะตัวปั๊มเนี่ยก็สามารถเลือกทำสีได้ค่ะด้านหน้าจะเป็นแบบ6 pot นะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ4 pot มาพร้อมกับตัวปั๊มเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ที่ข้ามไม่ได้เลยในส่วนของตัวผ้าเบรกค่ะผ้าเบรกอันนี้นะคะเราจะใช้เป็นผ้าเบรกแท้นะอันนี้เป็นผ้าเบรกด้านหลังค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรกมือไฟฟ้านะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวชุดเบรกนะชุดเบรกเนี่ยได้ในขนาดใหญ่ขึ้นได้อะไรพี่ๆมาลองดูที่จานเบรกค่ะจานเบรกเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าจานเดิมของรถที่มาจากโรงงานนะคะมันได้ในเรื่องของการเบรกที่ระยะสั้นขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเบรกเนี่ยเขามีลายที่สวยงามไอ้ลายเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวยงามนะมันได้ในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีการเกลี่ยตัวเขม่าผ้าเบรกนะคะ มันทำให้การเบรกเนี่ยระยะสั้นขึ้นเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะคะ หล่อด้วยอ่ะมาดูช่วงล่างกันต่อค่ะช่วงล่างคันนี้เนี่ยจัดเต็มกับชุด Profender OEM 2.5 นะคะซึ่งตัว OEM 2.5 เนี่ยเขาเป็นโช้ค Upside Down หรือโช้คกลับหัวนั่นเองนะคะ สำหรับตัวโช้ค Profender เนี่ยสามารถโหลดลงได้นะคะ2นิ้วนะแล้วก็รุ่น OEM 2.5 มันเป็นขนาดใหญ่นะคะก็คือเป็นตัวกระบอก 2.5 นิ้วนะคะมีตัว sub tank ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ได้สปริงใหม่นะคะการเปลี่ยนโช้คนะคะแน่นอนเลยได้อย่างแรกเลยคือการซับแรงกระแทกและยิ่งถ้าเป็นรุ่น OEM 2.5 นะคะเขาซับแรงกระแทกได้ดีเพราะตัวโช้คมันมีขนาดใหญ่นะคะมันมีการอัดในส่วนของตัวน้ำมันในตัวกระบอกโช้คได้ดีนะคะมันก็จะทำให้มีการซับแรงกระแทกได้ดีนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวสปริงที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นลองพี่ๆลองดูนะสปริงตัวนี้เนี่ยมันก็ เรื่องของความใหญ่เนี่ยมันก็ซับในเรื่องของน้ำหนักนะคะ หรือแรงกระแทกนั่นเองนะคะ ในตัวของชุดโช้คนะคะ มันมาพร้อมกับตัวปีกนกกันโคลงอันนี้คือครบเซตเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวปีกนกเบลให้พี่ๆดูนิดนึงสำหรับปีกนกที่เป็นรถเซ็ตโหลดนะคะ ตัวปีกนกเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบกลมแบบนี้นะ มันจะต่างกับปีกนกที่เป็นเซ็ตยกนะคะ ถ้าเป็นเซ็ตยกเนี่ยขนาดเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมนี่ อันนี้คือปีกนกสำหรับรถโหลดนั่นเองค่ะสำหรับการโหลดเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะ ถ้าพี่ๆบอกว่ากลัวว่าโหลด 2 นิ้วจะเตี้ยไป เราสามารถเลือกได้ค่ะ ใช้ความสูงมาตรฐานเดิม ใส่โช้คเซตนี้ก็ได้ โหลดลง 1 นิ้วหรือ 2 นิ้วเลือกได้เลยค่ะ แต่ว่าต้องบอกกันก่อนนะ เพราะว่าในการใส่อุปกรณ์เนี่ยเราต้องเซตตั้งแต่ตอนติดตั้งอุปกรณ์เลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวท่อนี่คันนี้นะคะรถของที่ใช้เนี่ยเป็น Euro 5นะ แล้วก็คันนี้เราเลือกใช้ท่อเป็น HKS ปลายคู่ออกข้างนะคะ ซึ่งตัวท่อไอเสียของ HKS เนี่ย เราจะต้องรู้ด้วยนะว่ารถเราเป็น Euro 4หรือ Euro 5นะคะ เพราะตัวท่อเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ มันคนละรุ่นนะคะ อันนี้เป็น Euro 5ตรงรุ่นนะคะ เพราะ Euro 5เนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตัวตรวจจับตัวไอเสียนะ ซึ่งมันจะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มากกว่าความละเอียดมันจะเยอะกว่านะคะอ่ะแล้วก็มาดูที่ล้อยางกัน นี่เลยพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นพิเศษเลยลาย VFX 01 ค่ะ เป็นแบรนด์ของ Wake นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นโทนสีดำเงานะคะ เป็นลายยอดนิยมเลยในส่วนของตัว Performing นะคะ เป็นล้อเบานั่นเอง ล้อเบาคืออะไร ล้อเบาคือ นวัตกรรมการผลิตของตัวล้อค่ะ มันเป็นล้อที่เขาเรียกว่าเอาไปรีดนะ ไปขึ้นรูปแล้วรีดนะคะ ในส่วนของการรีดเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวท้องล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบา มันลดน้ำหนักของตัวล้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ลดปัญหาการเกิดตามดในตัวล้อด้วยนะคะ และล้อหล่อๆแล้วเราก็ต้องเลือกกับยางดีๆสักหนึ่งชุดนะคะ คันนี้เราใส่เป็นตัว Toyo RT ค่ะ สเปค 275 55 R20 นะคะ ดอกเป็นแบบ Lug Terrain นั่นเองนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ยางที่มันดูโหดๆนะ แนะนำอันนี้เลย เพราะว่ายางโตโยเนี่ยเขาจะมีลักษณะดอกยางที่หล่อนะคะ แล้วก็ตัวแก้มเนี่ยค่อนข้างคมนะ พอใส่กับคู่กับล้อหล่อๆสักชุดนะคะ แล้วใส่ไปกับรถเราอีกเนี่ยหล่อมากนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะจัดเต็มแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวรอชมนะคะคันนี้ว่าจะออกมาหล่อขนาดไหนนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยเขาก็มีชุดแต่งด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เบลอัปเดตงานของลูกค้าเบลไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในส่วนของคลิปเต็มค่ะ